สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมิลาและช่อง MoonlightMila ช่องที่เราจะมาเล่นอะไรก็ได้ที่อยากเล่น คุยอะไรก็ได้ที่อยากคุย แต่เราจะมาทำให้คุณรู้สึกสนุกไปกับพวกเรา <laughs> เติมสโลแกนยาวขึ้นเรื่อยๆแล้ว <laughs> ก็คลิปอาจจะดูสั้นลงนิดหน่อย พอดีมีคนแนะนำมาหลังไมค์ว่าลองทำเป็นคลิปสั้นๆดีไหม ก็เลยลองทำดูค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูเนื้อเรื่องกันนะว่าที่เราไปตะลุยเกาะ Tropical Soda กัน อะไรเนี่ย หมู่เกาะ Tropical Soda สุดซาบซ่าแสนสดชื่น <laughs> เรียกให้เขาเต็มยศหน่อย <laughs> ไปดูเนื้อเรื่องกันเลย
아이 참, 용서맛 쿠키 이쪽.
เปิดมาที่จัตุรัสเลยเหรอเนี่ย
공주맛 쿠키, 조금만 천천히 가세요.
이렇게 신나게 달려야 모험이 즐거운 거라고. 와! 야!
อ้าว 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 วิ่งแล้วก็จะล้มอีกแล้วเหรอ
이런, 공주맛 쿠키, 괜찮으십니까? 신나는 것도 좋지만 안전이 우선입니다.
แง่ โคตรห่วงเจ้าหญิงเลย
잔소리쟁이. 이번엔 뭔가 달라. 내 발에 뭔가 걸렸다고. 여기 수풀에 뭔가 있어.
เฮ้ อะไรอะ
이건 대로군요. 누군가 왕국에 타고 온 걸까요?
งงงสำนวนเมื่อกี้นิดหน่อย แต่ก็คือสรุป เห็นเรือจนสะดุดเหรอ เออ ก็ได้มั้ง
잘 모르겠는걸. 하지만 어쩐지 재밌어 보여. 이것 봐! 배 안에 이런 게 들어있어. 트로피컬 소다 제도? 관광지인가 봐. 그러고 보니 바캉스를 간 지도 꽤 되었지?
อ่ะ น้องไม่ได้ไปพักร้อนเลยเหรอ เออแฮะ คือพูดถึงปูมหลังที่เป็นไปได้เกี่ยวกับคุกกี้เจ้าหญิงก็คือภาคลายเขาปูมาว่า นางมาจากอาณาจักรที่โดนมังกรทำลายอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด Kingdom จะยังอิงอิงจากนี่อยู่ก็คืออาณาจักรโดนทำลายแล้วก็มาอาณาจักรเบฟแล้วก็คงไม่ได้พักร้อนหรอก <laughs> ใช้แรงงานทาสซะขนาดนั้น ไม่ใช่ละ
공주맛 쿠키, 설마...
떠나자! 지금 당장! 트로피컬 소다 제도로!
ไปพักร้อนกัน ฮูเร่
하지만 아무 준비 없이 여행을 떠날 수는 없습니다. 먹을 것, 입을 것, 그리고 일정을 철저히 준비해야.
ต้องไปเตรียมสิ
어? 듣고 보니 그렇네. 좋아, 단단히 준비해 올 테니까 항구에서 다시 만나.
아, 잠깐만요! 공주맛 쿠키!
สมเป็นคุกกี้เจ้าหญิงอ่ะ คือแบบโยนทุกอย่างให้นายเลยนะ ฝากด้วย <laughs> แล้วความคุกกี้อัศวินเนาะ ทีก็แบบตุยอีกแล้วเหรอ แต่ก็ทำเงี้
아, 바다라니 괜찮을까? 아니, 정신 차리자. 내 임무는 공주맛 쿠키를 지키는 것!
เงี้พ่อคุณยังเจ็บหน้าที่โว้ยหน้าที่ครับเงี้
용사맛 쿠키 나왔어.
아, 공주맛 쿠키 오셨군요. 어? 어? 잠깐, 옆에 그 쿠키는?
พาใครมา
좋은 오후입니다, 용사맛 쿠키. 제가 합석해도 될까요? 소다 제도에는 여름에 걸맞은 좋은 주스 레시피가 있다고 들었거든요.
ไปชวนสปาร์คมาเปิดบาร์ริมหาดเหรอลูก <laughs> ได้อยู่นะ
바캉스에 달고 시원한 음료가 빠지면 안 되니까 스파클링 맛 쿠키도 같이 갈 거야.
เค เค มาเลยมา
<laughs> 즐거운 여행길이 될 수 있도록 시원한 파도 소리에 어울리는 맛을 선사해드리겠습니다.
แหม่ เป็นการเข้ากันดีกับการที่ช่วงท้ายของ patch นี้เขาแจกคุกกี้ sparkling เหลือเกิน
어, 공주맛 쿠키, 속이 안 좋거나 멀미가 나진 않으십니까?
เอิ่ม เสียงแบบนี้อย่าบอกนะว่านายเมาเรือนะอัศวิน
난 지금 어느 때보다도 팔팔해. 그것보다 이것 좀 봐. 소다 제도에는 다양한 과일 마을들이 있대. 너무 기대된다. 수박섬의 수박 주스는 꼭 마셔볼 테야.
น้องน่าจะชอบน้ำแตงโมน่าดูเลยอ่ะคุกกี้เจ้าหญิง
<laughs> 파인애플 제도에서는 파인애플을 통째로 주스잔처럼 쓴다고 해요. 파인애플 잔에 마시는 주스라니 이거 놓치면 서운하겠는걸요?
แง่ อันนี้ก็ดูน่ารักก็จริงแต่แบบอนานัสไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> ไม่ใช่ละ อนานัสคือคุกกี้สับปะรดในโอเว่นจ้ะ เฮ้อ
스티키 두목, 스티키 두목.
โจรสลัดทุเรียนจอมสะเพร่า
어떤 녀석이 아직도 날 두목이라고 부르지? 두목이 아니라 선장이라고 부르라 했을 텐데.
แจ็คเหม็นหึงอ๋อฮะแม่โว้ยนี่คือไอเต่าทุเรียนที่มันอยู่ใน design artwork อันนั้นหรือเปล่าอะ เห็นแวบๆอยู่นะว่ามีเขา <laughs> เอามาอยู่ patch นี้หรอกเหรอ นึกว่าต้องไปรอ patch นู่น patch โฮลี่เบอรี่เออ แต่ก็ดีเหมือนกัน
손님이 왔으니 방해하지 말라고 했건만. 무슨 일이냐? 시답지 않은 일이면 두리안식 처벌 3번형에 처할 줄 알아라.
โทษฉบับทุเรียนประเภทที่สามมันคืออะไรวะ
그 다른 게 아니라 배 전방에 작은 선박이 있어.
가진 건 많아 보였나?
그냥 관광객 같아 보였는데.
น่าจะไม่รอดนะ เจ้าน้องจอมสะเพร่า
에이, 시답지 않은 일이었군. 저 녀석 두리안 주스에 담가버려.
เอามันไปจุ่มน้ำทุเรียนกะทิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเติมกะทิ หิวข้าวเหนียวทุเรียนซะงั้น
잠깐만 선장! 저대로 뒀다가 부딪히면 어떡해? 우리 배 흠집이라도 나면.
แหม บอกว่าผมรอบคอบนะสินะ
이 두리안 해적단에 아직도 이렇게 물러터진 녀석이 있다니. 그럼 그냥 쏴버리면 되지 않나?
<laughs> ชอบอีกแล้วคำแนวแบบนี้อะคือแทนที่จะใช้แบบว่าเป็นพวกขี้ขลาดก็บอกพวกสุกงอมนิ่มนิ่มเออน่ารัก
어? 이쪽으로 더는 갈 수 없을 것 같다. 부표로 막혀 있어.
어라? 팜플렛에 쓰인 추천 관광 코스는 이쪽이 맞는데?
เออหรือว่าแผ่นพับมันเก่ามันก็เลยบอกเส้นทางเก่าที่แบบจนสลัดยังไม่ได้มายึดอะไรอย่างนี้ปะ
부표에 깃발이 달려있네요. 뭔가 그려져 있는 것 같은데. 뾰족뾰족한 꽃일까요?
น้องสปาร์กิ้งไม่รู้จักทุเรียนเหรอลูกไม่ใช่ดอกไม้โว้ยทุเรียน
뾰족뾰족한 폭탄일지도 모른다.
เอออัศวินยังเดาใกล้กว่าอยู่นะ
뾰족뾰족한 수박이면 좋겠다.
เจ้าหญิงคะใจเย็นๆจินตนาการล้ำเลิศเกินไป
갑자기 이게 무슨... 배가 공격받고 있다!
โอ้โอ
이런 큰일입니다. 이대로는 배가 무사하지 못해요.
เรือหนามโคตรเท่แต่ก็แบบน่ากลัวด้วยแหละ ไม่เคยรู้แฮะว่าเปลือกทุเรียนมันจะลอยน้ำได้แบบนี้แต่ก็ดูดีนะ <laughs> หมายถึงเปลือกทุเรียนในความเป็นจริงด้วยนะ แต่เรื่องดีไซน์เรือฝั่งโจรสลัดทุเรียนนี่ก็ไม่เลวนะ
왜 우리 공격하는 거야?
공주맛 쿠키, 안 돼!
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าตกทะเลกันอะฮะ
시끄럽군. 또 공주맛 쿠키인가? 어라? 아, 잠깐! 난 분명... 공주맛 쿠키!
ตื่นมาก็เรียกหากันเลย นายนี่มันสุดๆละอัศวินเอ้ย
공주맛 쿠키! 어디 계십니까?
아이 참, 깜짝 놀랐잖아. 갑자기 그렇게 소리를 지르면 어떡해?
โหขนาดทะเลยังเห็นใจซัดมาอยู่เกาะเดียวกัน ไม่ใช่ละมึงหยุด
너무 그러지 말아요. 방금 깨어나셔서 많이 당황스러우실 거예요. 정신이 드셨나요? 여긴 코코넛 마을이에요.
อ๋อ มาเจอน้องมะม่วงที่มะพร้าว เออ ก็น่ารักดีนะ ว่าแต่เดี๋ยวนะ ปาร์กิ้งล่ะ ปาร์กิ้งอยู่ไหน
넌 누구지? 당장 떨어져라! 공주맛 쿠키, 무사하십니까?
여긴 코코넛 섬이고 전 망고맛 쿠키라고 해요. 공주맛 쿠키는 흠집 하나 없이 무사하니 너무 걱정하지 말아요.
จริงสิลืมทักเลย แปลไทยเหมือนจะใช้เธอ แต่ว่าที่จริงน้องมะม่วงไม่ได้ระบุเพศก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วกัน <laughs> เรียกน้อง พอน้องก็คือน้อง
코코넛 주스 맛이 독특해. 너도 얼른 와서 먹어봐. 네 화관도 이렇게 예쁘게 만들었다고.
아, 무사하시군요. <clears throat> 화관은 제가 직접 쓰겠습니다. 그보다 우리를 공격했던 녀석들은 대체 뭘까요? 휴양지에 그런 녀석들이 버젓이 돌아다니다니.
อัศวินดูเป็นการเป็นงานสักทีสินะ
아, 그건 아마 두리안 해적단일 거예요. 얼마 전부터 악명을 떨치기 시작한 해적들인데요. 관광지역까지는 나오지 않았던 걸로 기억하는데 대체 무슨 일일까요? 얼마 전 마을이 하나 더 점령당했다는 소식을 들었는데 그 영향일지도 모르겠어요.
น้องพูดรัวมากเลยอ่ะ แบบแรปมาก มิน่าซับอิง เดี๋ยวจะขึ้นภาพเทียบให้ดูแล้วกันนะ ซับอิงถึงกับแบบเป็นยาวติดกันพืชแบบน้องแรปเลยอ่ะ
아, 잠깐! 조금 천천히 자세히 말해주지 않겠나?
อัศวินบอกเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งแรป
두리안 해적단이 소다 제도를 차례로 점령해가고 있다고? 그거 큰일이네. 아, 그럼 혹시 수박마을도?
แหม น้องยังคงปณิธานมุ่งมั่น
얼마 전 관광 안내를 했을 때에는 멀쩡했던 걸로 기억해요. 상황이 이런지라 자신은 없지만요. 그럼 확인해보러 가자. 아, 코코넛 주스는 내 취향이 아니었어.
น้องบอกยังไม่ successful น้องยังไม่ได้กินน้ำแตงโม
왜? 코코넛 마을 주민들이 들으면 슬퍼하겠는거려? 아, 그럼 혹시 모르니 숨겨진 백길로 안내해드릴게요.
เยี่ยมมากน้องมะม่วง ไปโลด
해적선 같이 큰 배는 못 들어오는 길이라 안전하지만 그만큼 물길이 매서우니 꽉 잡으셔야 해요.
เอิมไอ้น่ากลัวนั้นคงแค่กระแสน้ำใช่ไหม
아, 이게 다 뭐야? 엉망이잖아. 누가 잔뜩 휘젓고 간 것 같아.
ตอนนี้ก็คือเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกถึงที่หมายแต่เละสินะ
두리안 해적단이 휩쓸고 간 지 얼마 안 된 모양이군.
마을에 아무도 없어. 마을 사람들까지 몽땅 잡아갔나 봐. 아이, 안 돼. 내 수박 주스.
แง <laughs> น้ำแตงโมน้องอยู่ไหนวะแก
공주맛 쿠키, 마음은 이해합니다만 지금 그게 중요한 게 아닙니다. 아직 위험할 수도 있으니.
그래, 두리안 해적단이라고 했지? 녀석들에게서 수박마을 주민들을 구해올 거야.
ปณิธานแน่วแน่มากเพื่อน้ำแตงโม <laughs> ตีกับใครก็ได้
네? 공주께서요?
스파클링 맛 쿠키도 잃어버렸는데 수박 주스까지 없다니. 이래선 바캉스가 아니잖아. 오랜만에 바캉스가 이렇게 끝나게 될 순 없어.
안 돼요. 관광 오신 손님들께 그런 일을 맡길 수는 없어요.
น้องมะม่วงกลัวแล้ว
아니, 소용없다. 공주맛 쿠키의 고집은 누구도 이길 수 없어.
น้องฮาวน้องดื้อ <laughs> เดี๋ยวก็ชินไปเองแหละครับ
저기 코코넛 배가 있어. 저걸 타고 녀석들의 배로 가는 거야. 아, 저, 안 되는데.
เอ๊ะ ทำไมไม่ได้ล่ะ
이건 공주맛 쿠키의 선택이니 망고맛 쿠키는 따라오지 않아도 좋다. 대신 한 가지 부탁하고 싶은 일이 있는데.
อัศวินรอบคอบมาก มีฝากฝงฝากข่าว
말씀만 하세요. 제가 할 수 있는 일이라면 뭐든지 들어드릴게요.
<clears throat> 다른 게 아니라 코코넛 주스를 조금 챙겨줄 수 있겠나?
ขอถอนคำพูดตะกี้ นึกว่าจะฝากข่าวไปบอกชาวบ้านสรุป ขอน้ำมะพร้าวหน่อยครับ